สวัสดีครับเพื่อนๆตอนเย็นนะครับ ที่ ตอนนี้มีญาติธรรมนะครับหลวงปู่จะส่งน้ำช่วงเย็นๆก็ ถ่ายบรรยากาศช่วงเย็นลมหนาวครับวันนี้น่าจะหนาวกว่าเมื่อวานนะครับ เมื่อเช้าก็ไป ร่วมเป็นสะพานบุญนะครับให้กับเพื่อนๆทุกคน ให้กับญาติธรรมให้ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ นะครับ ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับได้บุญด้วยกันทุกท่านทุกคน ตอนนี้ก็หลวงปู่ก็กำลัง ดู ช่าง ที่กำลังร่วมก่อสร้างอยู่นะครับญาติธรรมที่มาร่วมแรงร่วมใจกัน อันนี้จากทางหมู่บ้านแล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียง นี่ครับก็ความคืบหน้าก็ค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ฝากพวกเราติดตาม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่ด้วยนะครับ ก้องสุริยาชาแนลนะครับ